เห็นผมผม
เนี่ยจะเห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่นะ
ใช่
เซ็งชีวิตเหลือเกิน ทำไมทำไมชีวิตลำบากขนาดนี้ บ้าทำไมชีวิตป้าลำบากขนาดนี้ บอกก็พังอีก ต่อไปนี้มีแต่อะไรดีๆแล้วต่อไปนี้นะ
อืม พังหมดเลย
ได้อยู่เนาะ
ใช่ ไฟตก
แต่ว่า ได้อยู่เสียบปลั๊กอยู่เนาะ
อืมเมื่อกี้มัน ไฟมัน พริบ
ไฟหนูหรือไฟฟ้า
เนี่ยเนี่ยไฟแก
เออ ไฟไฟฟ้าเลย
ใช่ไฟฟ้า
เออ ฟ้าไม่เป็นไรห่วงแต่โทรศัพท์แล้วตอนนี้
อืม
โอเคอยู่นะ ดีอยู่แล้วยังจะเลื่อนอีก หาเรื่องเนาะ ดีอยู่แล้วไปเลื่อนให้มันต่ำอีก แอร์ก็ไม่ดี แอร์ก็
มันมันจะบอกอุณหภูมิอยู่ดิน่าจะสามสิบหรือเปล่าตอนเนี้ยมันน่าเขียนบอกอุณหภูมิรอบห้องมันสามสิบเลย
แสดง
แต่ว่าแอร์มันทำความเย็นไม่ได้
ข้างนอก โอ้
เพราะว่าแอร์ปรับไปสิบหกแล้วครับ
จริงเหรอ
ใช่ผมไปปรับให้
แฟนคลับคนหนึ่งที่ใช้ อาร์ โอ จี มาตั้งแต่รุ่นแรก คอนเซ็ปต์เขาค่อนข้างง่ายหนึ่งเป็น
ปรับเป็นสิบหกก็ยังไม่ได้เลย
สิบหกแล้วยังไม่ เย็นนะว่า
gaming phone ที่แรงที่สุดในโลก
ต้องล้างแล้ว
สอง มันต้องมีของเล่นอะไรบางอย่างที่มาใช้ร่วมกันกับ อาร์ โอ จี ได้นะครับทีนี้เขาเดินทางมาเรื่อยๆนะครับจนวันนี้เนี่ยเขาก็ออกมาเป็นรุ่น เจ็ดแล้ว อาร์ โอ จี มีการเปลี่ยนแปลงถ้าเรานับกับตัว Gen หกอะในภายนอกไม่ได้เยอะมาก แต่ข้างในเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้รับการ certify นะครับทั้งจากตัวคะแนน benchmark ทั้งจากเว็บต่างประเทศเขาไปทำ endurance test หรือว่าการทดสอบแบตเตอรี่ระยะยาวมานะครับผลปรากฏว่ามันเป็น gaming phone ที่แบตเตอรี่อยู่ได้นานที่สุดแล้วด้วย ผมยังไม่รู้นะว่าผมได้รุ่นไหนมา เพราะว่า อาร์ โอ จี นะครับหรือว่า ASUS ประเทศไทยเนี่ยส่งมาให้ผมได้ลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวที่ไหนในประเทศไทยนี้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเอาไปใช้งานมาครับอันไหนดีไม่ดีเดี๋ยวมาซัดกันโอเคไหมขอบคุณ ASUS อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาแกะดูกันครับอันนี้หน้าตาตัวกล่อง คือกล่องใหญ่แบบนี้เนี่ยคิดว่าผมน่าจะได้ตัว Ultimate มานะ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าตัวปกติไม่น่าจะมีกล่องที่มันฮารุฮาราอะไรเบอร์นี้นะ มาดูตัวกล่องที่ตัวผมใหญ่ไหมใหญ่มาก
แล้วยังไม่กินข้าวหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เป็นเคสแต่นี่คือเคสที่
ยังไม่กินข้าวหรือเปล่า
โอ้ผมเพิ่งกินอิ่มนะครับ
เขาทำมาคู่กันอยู่แล้วนะครับวางไว้ก่อน
แม่
ยังไม่
เดี๋ยว
ทำแม่ทำ
กินแล้ว
มาแกะดูตัวเครื่องกัน
อะไรให้กิน
หน้าตาของกล่องที่ผมได้มานะครับซึ่งน่าจะเป็นตัว Ultimate นะ
เออผมซื้อมาจากตลาดครับแม่ไปตลาดพอดีครับ
เออ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
สวนกันเลย
inspiration ของเขาเนี่ยมาจากอะไรนะครับ ถ้าเกิดใครดู คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันแต่ว่ามันจะมีความเป็นแบบ
กินไปแล้วสองคน
ใช่
เหมือนกล่องเก็บสมบัติอะไรสักอย่าง
แล้วพ่อกลับยัง
พ่อก็ไปกับแม่นี่แหละครับ
หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเคยเล่นเกมนะพวกเกมแบบไซไฟอะไรเงี้ย
ยังไม่กลับมากันเลย
เราจะกลับแล้วนะบัดนี้
ครับก็จะเป็นกล่องเก็บผลิตภัณฑ์ทางทหารนะตัวจ่ายพลังงานอะไรบางอย่างอ่ะเอออยู่ในกล่องหน้าตาสไตล์แบบ
ใช่
เปลี่ยนมั่งจะได้รอๆน่าจะเรียวขึ้น
นี้ก็สวยงามมาก มีความเป็นเคสโฟนจ๋าๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า ASUS อาร์ โอ จี Phone นะครับเป็นอาร์
ทำทรงหัวฟูไง
โอ จี Phone เจ็ดนะใน
นะ
ทำทรงหัวฟูอะ
ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ASUS อาร์
ไม่ไม่ผมไม่
โอจี
<laughs>
ดู
Phone เจ็ด จะมีอยู่แค่รุ่น RAM
มันจะมีทรงเรียกทรงอะไรแอปเปิล
รอมห้าร้อยสิบสองกิกเท่านั้น ตรงนี้ก็เขียนว่า Republic of Gamer ก็คือชื่อเต็มของ อาร์ โอ จี นั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็ ศูนย์เจ็ด ถ้ามีศูนย์อีกตัวนี่คือกลายเป็นสายลับเลยนะครับ ศูนย์เจ็ด เจมส์บอนด์นะครับ นี่ อาร์ โอ จี Phone Dare to Play กล้าที่จะเล่น เฮ้ยเฮ้ยเวลาวางเขาออกงี้ตอนแรกผมคิดว่ามันจะสไลด์ออก
คนต้องซอยผมไม่เก่งซอยตรงเนี้ย
ไม่ใช่นะครับ มันเปิดอย่างนี้คุณ
ต้องซอยผมเก่งๆก็
นี่เฮ้ย
ส่วนมาก
เท่ว่ะ เนี่ยดึงออกมาอย่างเงี้ยครับเป็นสลักออกมาแล้วก็ด้าน
ผู้หญิงจะซอยผมเก่งอะนะ
ใช่
ร้านผู้ชายซอยผมไม่ค่อยสวยอะ
ในก็จะมีพวกคู่มือเหรอหรือว่าอะไร หรือฟิล์ม หรือเคส หรืออะไร ไม่รู้เขาบอกว่าอะไร
แต่มันก็อยู่ที่คนนะเนาะ
ให้ดึงอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
Engine Start เหรอให้กดเหรอ
บางคนเขาเรียนมาไงก็ได้หมด
แล้วก็ตึ๊ดเฮ้ย เฮ้ย มันสั่งการได้คุณ มันกดได้ ได้ยินเสียงกดปะน่าจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเครื่องแล้วมาเสียบไว้ในนี้ครับ แล้วเราแบบวางไว้มั้ง แล้วเรากดเล่นได้ อาร์ โอ จี มีของเล่นให้เราเล่นตลอดเลย เปิดขึ้นมา
อืมไม่มีอะไรเต็มโทรศัพท์
กล่องนี่เป็นกระดาษนะคือเขารักโลกนะครับ
อืม
มีความเป็นกระดาษแล้วก็มีการปั๊มลงไปนะครับ น่าจะเป็นกระดาษรีไซเคิลด้วย ผู้ผลิตเนี่ยสามารถที่จะทำ packaging ใหญ่ๆได้ แล้วก็รักโลกได้ในคราวเดียวกันนะครับ คุณรักโลกนะ คุณก็สามารถรักคนซื้อไปพร้อมๆกันได้ โอเคไหม ตัวเครื่องอยู่ข้างในหรือเปล่าเอ่ย นี่ อาร์ โอ จี Phone เจ็ด นะครับ หน้าตาคล้ายกันเลยกับ อาร์ โอ จี Phone หก ดี แต่ว่าเปลี่ยนจากสีดำมาเป็นสีขาว ตรงนี้เขียนว่า for those who dare สำหรับผู้กล้าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เคสนะครับ เคสเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ร่วมกันได้นะ อาร์ โอ จี Phone หก ดี กับ อาร์ โอ จี Phone เจ็ด เข็มจิ้มซิมตามสไตล์ อาร์ โอ จี นะครับ เป็นคล้ายๆกับดาบ วางไว้ ตัวเครื่องอยู่นี้นะครับ ก็ดึงสลักตรงนี้ขึ้นมาแดงนี่นะครับ feeling การจับนะครับ คล้ายๆกับ อาร์ โอ จี Phone หก ดี มากๆนะครับ ด้านในมีอะไรอีก เปิดมาเราก็จะเจอกับสายชาร์จ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ สายชาร์จที่เขาให้มาก็ตามสไตล์ อาร์ โอ จี ครับ เป็น C to C นะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากเลยนะ ตัวนี้จ่ายไฟได้ผมว่าน่าจะเกิน ห้า แอมป์นะ สายถักแบบนี้ครับ เรางอไปงอมาใช้แบบสมบุกสมบัน ก็ไม่ต้องกลัวจะขาด หัวชาร์จที่เราใช้กันมาอย่างเนิ่นนานนะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ Hyper Charge ของ อาร์ โอ จี Phone เขานะครับ ก็เป็นแบบ C to C นะ เอ่อ มีอะไรอีก เฮ้ย ข้างในคืออะไร ตรงนี้เหมือนจะเป็นกระเป๋าเอาไว้ใส่อะไรสักอันนึงนะครับ แล้วก็เป็นตัว อาร์ โอ จี Aero Active Gen เจ็ด นะครับ เจเนอเรชันนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นอะไรที่แตกต่างจากเจเนอเรชันที่แล้ว ตรงที่คุณซื้อ อาร์ โอ จี Phone เจ็ด ธรรมดา เขาจะไม่ขายตัวพัดลมแยก คือถ้าคุณอยากได้พัดลมแยก คุณต้องซื้อตัว เจ็ด Ultimate เท่านั้น เพราะตัว Ultimate กับตัวธรรมดา สิ่งที่มันแตกต่างกันคือตัวธรรมดาจะไม่มีรู
อะไรเขาขายอะไร
ดูโทรศัพท์
ระบายอากาศข้างหลัง
ฮะ
จำนวนปุ่มที่อยู่ใน
ดูโทรศัพท์ใหม่
ไม่เขาเอาเขาขายอะไร
Aero Active Cooler เจ็ดก็ลดน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับจากเดิม
ไอเนี่ยเหรอ
จ้ะ
ห เนี่ยมีอยู่ประมาณหกก็เหลือแค่สี่นะครับเขาเอาพื้นที่นะครับไปทำซับวูเฟอร์ข้างใน
อ๋อไม่เขามาเหมือนรีวิวให้ดูอะโอชา
แล้วก็เขามาทำตัวแผงระบายความร้อนให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ดีไซน์ก็จะดูอวกาศอวกาศขึ้นด้วย ใน gen แรกๆนะครับเราต้องง้าง gen หลังๆเนี่ยกดเด้งขึ้นแล้วก็เสียบพอนะครับแล้วก็มีขั้ว pin ซึ่งเมื่อก่อนหักง่ายมาก gen นี้ก็ภาวนาว่าอย่าหักง่ายแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นขาตั้งของเขานะครับว่า
เห็นไหมมันยังเป็น two block อยู่เลยนะ
ที่ ดูหนังกับแฟนเนี่ยครับง้างน้องออกมาเพื่อจะเป็นตัวขาวางให้
ใช่ เขาบอกคู่
มันเป็น two block แต่ว่า
เราได้ด้วยไม่ต้องกลัวว่าสาย Type C ที่เราเสียบเนี่ยมันจะหายไปเนาะคุณสามารถต่อออกจอนะครับต่อเสียบชาร์จต่อหูฟังอะไรได้เหมือนปกติเลยนะ
เราก็จะ ไล่ให้มัน แบบ ให้มัน อ่าเขาเรียกอะไรข้างหลังเป็นรากไฟอะนะ
ครับ
ครับนี่ก็แจ่มมาก
แต่ก็ไม่เชิงรากไฟทีเดียว
ครับ ด้านในเนี่ยมีซับวูเฟอร์อีกด้วยนะ ตรงซับวูเฟอร์ข้างหลังตรงเนี้ยสามารถช่วยเพิ่มเบสได้อีกประมาณ
เพราะมันหนา
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ไอ้ส่วนซองนี้น่าจะเอาไว้เก็บน้องพัดลมนะผมคิดว่านะ น่าจะใช่ นี่คุณมีลาย อาร์ โอ จี Phone ด้วยนะครับ นี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้ครับ หลังจากซื้อ อาร์ โอ จี Phone เจ็ด Ultimate ไปนะครับอันดับแรกครับ คุณจะได้ตัวเครื่องนะครับ อันดับที่ สอง คุณจะได้เคส สาม คุณจะได้ตัวฟิล์ม สี่ คุณจะได้ตัวพัดลม ห้า ตัวสายพัดลม หก สายชาร์จ เจ็ด ตัวชาร์จนะครับ แปด เข็มจิ้มซิมคู่มือการรับประกันอยู่ข้างในด้วยอ่ะนี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้นะครับ ไม่มีหูฟังมาให้นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ อาร์ โอ จี ไม่แถมหูฟังมาสักพักใหญ่ๆแล้ว มาลองแกะเครื่องเล่นกันผมอยากรู้แล้วว่าถ้าเรามาวางไว้กับตรงนี้แล้วเรามีไอ้ไอ้กดกดดึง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 ตรงนี้มันจะเล่นอะไรได้ เครื่องที่ผมได้มาเป็นเครื่องสีขาวนะ คิดว่าตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ตัว Ultimate เป็นสีขาวนะครับอ่าติดฟิล์มมาให้จากโรงงานจริงๆด้วยนะครับ
ตรงนี้
ฟิล์มค่อนข้างจะมีคุณภาพนะ มีการเว้าตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลยนะ เว้าตรงข้างล่างให้นะครับน่าจะเป็นตำแหน่งของเซ็นเซอร์ แล้วก็เว้าข้างบนตรงตำแหน่งของเลนส์กล้องเห็นไหมตรงนี้เขาเว้าไว้ให้ด้วย โอเค เปิดเครื่องกัน เฮ้ย เฮ้ยเวลามันโดนแดดมันมีลายโผล่ขึ้นมาว่ะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีคำว่า
สงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น เห็น
อาร์ โอจี
ใช้น้ำราด
อยู่ครับ แล้วก็มีศูนย์เจ็ดตรงนี้นะครับ
อืม
อุบาทเลยให้ให้ดับไปก่อน
ผิวเป็นผิวกระจกนะครับ
<laughs> ให้ถ่ายใหม่
แต่แต่แต่ว่ามันเหนียวแล้วเนี่ย
เฟรมสีดำนะครับ มีขั้ว
ฮะ
แต่ว่ามันเหนียวแล้วเนี่ย
ต่อพิน มีตัวขาใส่ซิมสีฟ้า
พอมันแห้งมันเหนียว
หมายถึงหมายถึงว่า
ตัวเนี่ย <laughs> ตัด
ฟ้า
เออ
ยากเขาจะตัดยากไง
มีคนเปิดเครื่องมาให้ผมแล้วนะครับเฮ้ย
ไม่ใช่ คือเวลาไอ้กระบอกฉีดมัน
บังอาจเปิดเครื่องแทนผมได้ไงเนี่ย
มันพังใช่ไหม
ครับ
เลยไม่ได้เล่นวอลเปเปอร์เลยอันนี้เขาเปิด
ใช้กระบอกฉีดเอาน้ำราดใช่ไหม
X Mode อยู่นะเดี๋ยวลองปิด X Mode ก่อน
อืม
เสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากให้ออกไปในรูปนั้น
เห็นไหมถ้าเราเปิด X Mode น้องเขาจะกลายเป็นสีแดง ถ้าเราปิด X Mode
ให้ดับไปก่อน
ดับเลย
น้องเขาจะกลายเป็นสีฟ้านะครับเปิด
เออ
X Mode ให้ดูอีกทีหนึ่งปุ๊บ
โอเคอยู่เนาะขนาดนี้
ไหนสีฟ้าก็
โอเคครับ
โอเคเนาะ
มีความแบบ
ได้เลย
แฟนตาซีขึ้นนะ ถ้าถามผมนะสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ
หนาไปไหมข้างหน้า
เป็นสมาร์ทโฟนที่คะแนน AnTuTu เยอะที่สุดในโลก
น่า โอเคแล้ว ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรา
หน้าไม่ต้องไม่ต้องเอาบาง
ถ้าเรานับ AnTuTu ในโหมดปกติ
ใช่
มากเนาะ
จะได้คะแนน
บาง
อย่างเงี้ย
อยู่ประมาณ
มากเดี๋ยวมันแปลก
สามสามล้านซึ่งเยอะสุดแล้วในโลกแต่ถ้า
เออเนี่ยดีแล้วแต่หนูหวีไปทางไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะ
ๆใช่
เราเปิด X Mode
ปัด
โอเค
นะครับจะได้อยู่
เป๋ซ้ายขวา
เออ
ที่ประมาณ
เออจะปัดไปไหนก็ได้เนาะ
ล้านกว่าๆเกือบเกือบ หนึ่งจุดเจ็ดล้าน
แต่ม้าเอาลงเงี้ยดีกว่าเนาะ
ใช่
เออเนี่ยเนาะโอเคนะขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไทยทอยออกก่อน
ตรงนี้มันมันเข้มแบบมันเป็นมันเป็นจอนใช่ไหมตรงนี้
อ่าตรง
เข้มไหม
ตรงเนี้ยเหรอเราเรากันออกเนี่ยน่ะมันเป็นน้ำมัน
ใช่ใช่มันเข้มไหม อ่า การดอก อ๋อเป็นน้ำมัน
เออ
หนูคนนึกกับผม
เออ
แรงมากๆนะครับเอาง่ายๆมันคือสมาร์ทโฟนที่สามารถ overclock ความแรงตัวเองขึ้นมาได้สเปคของน้องเขาแบบคร่าวๆนะจริงๆแล้วคุณไปเปิด Google ก็ได้แต่ว่าผมจะเล่าอีกทีหนึ่งนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับมาพร้อมจอขนาดหกจุดเจ็ดแปดนิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า
ตัดตรงนิดนึงเอาตรงนี้เป็นเหลี่ยมเนาะ เอาหางปิดเด็หางออก เออ เอาแหลมอ่าเอาแบบตรงนี้ โออะไรอย่างเงี้ย
เฮิร์ตซ์เป็นจอ AMOLED ของทางฝั่ง Samsung นะครับมีสแกนนิ้วใต้จอมาให้นะครับมี
รอเลยอ่ะ เปลี่ยนไปเลยเนาะ
response ในการแตะประมาณ
ตรงนี้ก็โออยู่เนาะ
มันข้างหลังถ้าที่ผมเห็นมันจะไม่ได้
หนึ่ง ในตัว refresh rate ที่เราสามารถ custom ได้เนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่หกสิบเก้าสิบ
ไม่ไม่ได้เหลี่ยมขนาดนั้นมั้ง
ไม่เราไม่เอาแหลมมากเพราะของ
ร้อยยี่สิบร้อย
ใช่
หนูแหลมอยู่แล้วไง
สิบสี่ร้อยหกสิบห้าและ
แหลมจัดเลย
เออมันแหลมจัด
Auto Adjust นะครับ อาร์ โอ จี Phone เนี่ยจะมีเปิดจอ
มันไม่ได้เหลี่ยมมากแต่ก็ไม่ได้แหลมมาก
หนึ่งร้อยยี่สิบเปิดจอหนึ่งร้อยสิบห้าอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณเห็นหน้าจอ frame rate ที่ตัวแอปมันบันทึกได้อะมันบันทึกได้เต็มเลยนะครับก็คือ
ขนาดเนี้ยพอดีละ เดี๋ยวกันก่อน
หนึ่งร้อยหกสิบห้าตัวซี
กันพอกันแล้วเดี๋ยวมากันหน้า
พี ยู ที่ให้มาใช้ของ เอ็กซ์ Snapdragon แปดเจ็ดสอง
เดี๋ยว
นะครับแล้วก็สามารถ
จุดไปก่อน
overclock เพิ่มสองจุดสี่
<laughs>
กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ หก กิกะเฮิรตซ์ กล้องหน้าอันเดิม สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังอันเดิม
ตัวรองมันจะชาร์จชาร์จดีกว่าป่ะ
หกสิบสี่ล้าน Gen หก
ตัวรองชาร์จช้ากว่าครับ
นะครับเป็น Gen หกที่ไม่มีโอ
เออ
เอสนะครับหกสิบ
แต่จะได้แบตเยอะกว่า
ล้านนะครับเลนส์ ultra wide นะครับอีกประมาณ
อันนี้แบตน้อยกว่า แต่ชาร์จเร็วกว่าครับ
เออ
สิบสองล้าน
แลกกัน
สิบสาม ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านนะครับหลักๆก็จะมีเลนส์แค่แบบเออพออย่าง
แล้วมันก็พอกันไหม
ใช่ครับ
นั้นไปมีเลนส์แฟลชให้ถ่ายรูปแปดเค
แต่ว่าชาร์จเร็วต่างกัน
ราคาก็ต่างกันใช่ไหม
ได้สองเคได้อะไรก็ว่าไปนะครับ
ราคาต่างกันพันกว่าบาทครับแต่ว่า
จอด้านหลังก็ให้มา
ก็แค่แค่พันกว่า
ชาร์จ
ได้
บาทเอง
แต่เวลาชาร์จตัวรองมันเกือบชั่วโมงอันนี้สิบจะสิบกว่านาทีเต็มแล้วครับมันต่างกันเยอะ
สามารถพับระบายอากาศอยู่ตรงนี้นะครับเอออันนี้นิดนึงนะครับเสริมให้พอดีผมมาเห็นการออกแบบดีไซน์ของเขาอ่ะเขาบอกว่า generation เนี้ยครับเขาจะมีการดีไซน์ให้ลมที่มันเป่ามาจากพัดลมอ่ะ
เคสนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
เอามาช่วยระบายความร้อนตรงหน้าจอด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นครับตัวนี้ยังสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ แม้ว่าจะมีตัวร่องเอาไว้เปิดเปิดปิดปิดแบบนี้ก็สามารถใช้งานการกันน้ำกันฝุ่นได้ด้านบนนะครับก็จะมีตัวเอ่อเอาไว้สั่งงานนะครับก็คือ Air Trigger ของเขาเช่นเคยนะครับซึ่งตำแหน่งของการใช้งาน Air Trigger เนี่ยก็จะยืดยาวมากๆนะครับ custom ได้เยอะอ่ะมาลองเปิดเครื่องเล่นกัน
เออ
เราเล่น custom ได้นะตรงหน้าจอเนี่ยเราสามารถ
<laughs> เดี๋ยวกันก่อน
custom อะไรได้บ้าง
กันท้ายทอย
มี X Mode
กันจอหน่อยกันท้ายทอยแล้วเดี๋ยวไปกันหน้า
มี external accessory นะครับเวลาเราเสียบอะไรเข้าไปก็จะโชว์ขึ้นมาเนาะหรือว่าจะเป็น charging นะครับเวลาเราชาร์จก็จะมีนู่นนี่นั่นขึ้นมา play game นะครับ
แต่ตรงนี้ใช่ไหมหนูว่ามันจะดำ ใช่ปะ
ใช่
ไม่มันเป็นน้ำมัน
เช่นกำลังเล่นเกมอยู่สมมติเรากำลังเล่นเกมอยากให้ใครมากวนเนี่ยมันจะได้เห็นว่าเราเล่นอยู่แล้วก็มี
เดี๋ยวเราจะกันหน้า
coming ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราสามารถ custom ได้ตามสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งมันจะมีกลุ่มคนที่เขา
ไอ้เจ้า ขายาวได้ลำบาก
creative อะไรพวกเนี้ยอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับเราไปหาดูได้นะเนี่ยเรากดบวกปุ๊บเนี่ยเห็นไหม import create หรือเราสร้างเองขึ้นมาก็ได้ สมมติผมอยากสร้างเองจากรูปถ่ายของผมหรืออะไรเงี้ยก็สามารถ custom ได้ คือมันไม่มีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนแล้วครับในโลกนี้ที่แบบจะให้จอข้างหลังมาคุณนึกออกไหมว่ามีใครบ้างที่ให้จอแบบนี้มาแล้ว custom เล่นได้ไม่มีต้องเป็นสไตล์แบบพวก gaming phone จ๋าๆอย่าง อาร์ โอ จี Phone ถึงจะกล้าทำเพราะว่า target เขาชอบนะครับคนทั่วไปเนี่ยไม่ได้เล่นอะไรพวกนี้แล้วแต่ผมชอบ
YouTube หนูมีไหม
มีครับ
Air Trigger ยังเหมือนเดิมนะครับ custom ได้ในตัวปุ่มข้างบนนะครับปุ่มตั้งค่า
ก็เนี่ยดูดูอยู่
custom การกด
ไม่เข้า YouTube
custom การแหว่ง
เราต้องทำ YouTube นะ
สิบเก้ารูปแบบกับการเผยอขึ้นเผยอลงพวกนี้ก็ custom ได้นะครับเดี๋ยวเราลองต่อพัดลมเข้าไปดูผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นว่าต่อเป็นยังไงผมเองก็อยาก
หางเต่าหนูว่าแหลมไม่ต้องไป
ใช่
รู้เหมือนกันพอเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย
ทำแหลมหรอกเดี๋ยวมันแหลมเอง
มันจะแหลมไปอีก <laughs> เดี๋ยว
ระวังตัวขั้ว
ใช่
มันจะแหลมไปอีก
พัดลมนะครับเสียบจากข้างล่างก่อนนะแล้วค่อยดันขึ้นไปข้างบนนะครับเสียบข้างล่างแล้วดันขึ้นข้างบนปุ๊บแล้วก็กดข้างบนลงมาพอต่อกันเสร็จเนี่ยครับมันก็จะแจ้งเตือนว่าแบบเฮ้ยคุณเชื่อม
ใช่มันจะแหลมเอง ก็ทูบล็อกเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า
ทูบล็อกแต่ยาหลังยาว
ต่อการ Active Water Gen เจ็ดอยู่นะ
เออใช่เปลี่ยนไปตรงนึงเนาะ
บอกอุณหภูมิบอกนู่นนั่นแล้วก็พัดลมก็จะทำงานเองอัตโนมัติโคตรสวยใช้คำนี้เลยว่าโคตรสวยพัดลมคือแม่งแบบ
ใช่ไหม ลำบากนะ เดี๋ยวปาลาคิดตรงนี้กัน
เนี่ยนี่เสียเปรียบนี่ต้องถอย
โอเคอยู่เนาะ
ครับเขียนเลย
เราเขาเสีย skill จ่าย skill มาหาเรานะ
อืม มันก็ยังเป็น
ทูบ็อก
ใช่
อันนี้ผมก็จะ reset เลยนะเพราะว่าเขา
เราก็ เราก็ทำ two block แหละแต่เพียงแต่ว่า
ไม่ตามมานะเขารู้นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเล่นไปสบาย
two block นี่ two block ข้างหลังฟอยเขาเรียก
ใช่
two block อะไรนะป้า
ทูบ็อกมอลเลตครับ
เยอะก็ตามแล้วตาย
wallet เออจะได้ลูกค้าพูดจะได้
อันนี้ที่ทำให้ยากเพราะว่า Battle Run เนี่ยมัน cooldown นานกว่า
ทูบ็อกลากไซก็ได้
เออแต่แต่แต่พอ
แต่ก็ไม่ถึงลากไซ
เออจริงๆนะ two block ลากไซแต่คนต้องให้ดูนะเพราะบางคนสื่อสารน่ะบางทีบอกกับเราอย่างเงี้ยพอเราทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะทำอย่างนี้นะ
ใช่
เออบางคนพูดตามเขาอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
เออถ้าเราแบบมาเงี้ยโอเคอยู่อะไรเงี้ย wallet อะ
ใช่มอลเลต
wallet two block wallet <laughs> เอ้ยไฟ
มันจะเป็นมอม้ามอลเลต
mullet two block mullet เออ
มอลเลตมอลเลต มันเลตเน้ง
เสร็จแล้วนะคะทรง two block นะคะ two block wallet นะคะแล้วก็ mullet นะ
นะครับ
แล้วก็ two block ลากไซนะคะแล้วก็พี่ Tukta ก็ฝากร้านเสริมสวย Tukta Salon and Barber ด้วยนะคะแล้วฝากช่อง YouTube ร้านเสริมสวย Tukta Salon and Barber ช่องเพจ Facebook ร้านเสริมสวย Tukta Salon and Barber ช่อง TikTok ด้วยนะคะร้านเสริมสวย Tukta Salon and Barber ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ Tukta ด้วยนะคะวันนี้พี่ Tukta ก็ต้องลาไปกับผมเท่ๆของคุณลูกค้าก่อนนะคะ two block นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ต่อนะครับเพราะว่าเป็นสายไฟแล้วเราไม่ได้
เอาอีกอันหนึ่ง